ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
ชอบกันแน่วันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเติมจนอิ่ม กินไม่อั้น ถูกเรือหายโอ้โห อยู่แถวรามอินทราครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปดูร้านนี้กันเลยนะครับถูกให้เยอะเติมไปเลยไม่อั้นเดี๋ยวจัดไปแถวรามอินทราครับมีอะไรน่ากินบ้างไปดูเลยฮะ
ช่วงอร่อยสุดเขต
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์
อร่อยสุดเขตครับวันนี้มากันย่านถนนรามอินทราแถวนี้มีของกินของอร่อยเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่ร้านเฮงกี่ลูกชิ้นน้ำใสร้านนี้มีทั้งหมูและเนื้อให้เลือกสั่งนะครับแต่ถ้าเกิดมาร้านนี้แล้วห้ามพลาดครับก๋วยเตี๋ยวรวมเนื้อที่มีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยลูกชิ้นกินกับน้ำซุปใสๆหอมๆบอกเลยว่าฟินเลยครับ แต่ถ้าเกิดชอบเนื้อตุ๋นนะครับต้องแวะมาอีกร้านชื่อว่าร้านสอรสเด็ดร้านเก่าแก่เปิดมาแล้วกว่า30 ปีมีทั้งเนื้อเปื่อยลูกชิ้นเครื่องในนี่ครบครันครับแล้วก็ต้องสั่งครับเกาเหลารวมรับรองไม่ผิดหวังอ๋ออย่าลืมตบท้ายที่ข้าวเปล่าสักถ้วยนะอีกร้านครับอากีเป็ดพะโล้สูตรฮ่องกงที่นี่เขามีเป็ดพะโล้เนื้อนุ่มๆหมูแดงหมูกรอบสไตล์ฮ่องกงจะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวราดข้าวหรือสับมาเป็นจานเขาก็มีพร้อมบริการครับส่วนร้านที่จะมาแนะนำในช่วงอร่อยสุดเขตในสัปดาห์นี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามีเงินแค่40 บาทรับรองว่าอิ่มจุใจแถมไม่อั้นด้วย
อย่างที่บอกคุณผู้ชมวันนี้ถูกใจเลยนะครับสำหรับคนชอบกินเยอะกินจุต้องการราคาถูกนะกินไม่อั้นร้านนี้เลยนะฮะนี่เจ้าของร้านคนสวยน้องหมี่สวัสดีครับ ถามนิดนึงก่อนทำมากี่ปีแล้วครับ
ที่นี่เข้าปีที่7แล้วค่ะ
ปีที่7แล้วอยู่ดีๆทำไมมาขายข้าวมันไก่
ก็ จากตอนแรกก็คือแค่ลองทำทานที่บ้านน่ะค่ะพอลองทำทานที่บ้านแล้วก็ ลงตัวที่ข้าวมันไก่ตัวนี้แล้วก็เลยมาเปิดลองมาเปิดร้านดู
อ๋อคือลองเล่นที่บ้านว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำกินดูทำอะไรปุ๊บแล้วมันก็โอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้กี่ปีมาแล้ว 7-8 ปีที่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จริงๆลองทำช่วงที่ลองทำอะเกือบ2ปีค่ะที่ลองทำทานเอง
2ปี เป็นคนแรกพูดเลยได้ไหมครับเป็นคนแรกที่ทำข้าวมันไก่นะคุณผู้ชมฟังดีๆนะข้าวมันไก่ซูวี ใช่ไหมเขาเรียกกันว่าซูวีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ซูวีคือเป็นการต้มด้วยอุณหภูมิคงที่อะค่ะแล้วก็ เอาเนื้อไก่เนี่ยไปแพ็กสูญญากาศแล้วก็ไปต้มด้วยเครื่องซูวี
เพื่อไม่ให้มันเสียคุณค่า
ใช่ค่ะ
ให้มันฉ่ำสด
ใช่ค่ะให้มันคงความชุ่มฉ่ำแล้วก็สีของเนื้อไก่ความหวานของเนื้อไก่ยังคงอยู่
โอ้แล้วไปรู้วิธีนี้มาได้ยังไง
ก็ใช้วิธีซูวีเนี่ยจากพวกที่เขาทำพวกภัตตาคารอาหารภัตตาคารสเต็กอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วก็มา adapt ใช้กัน
อ๋อนี่คือเอกลักษณ์แรกนะคุณผู้ชมครับอันที่สองข้าวเติมไม่อั้นเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะทานที่ร้านคือสามารถตักข้าวเติมได้เองเลยโดยไม่อั้นนะคะ
เฮ้ย ข้าวมันไก่บางร้านนี่แบบโอ้ดีๆข้าวถ้วยละ20เลยนะ
อาใช่ค่ะ
อันนี้เติมไม่อั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือสั่งจานเดียวเติมได้กี่รอบก็ได้
กินเท่าไหร่ก็ได้ โอ้โหจานเดียวเติมกี่รอบก็ได้แล้วเริ่มต้นจานเท่าไหร่คะ
40ค่ะ
40 บาทแล้วเติมข้าวคิดเพิ่มไหม
ไม่คิดเพิ่มค่ะทานที่ร้านสามารถตักได้เองเลยกี่รอบก็ได้
อ๋อคุณจะกินข้าวเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไก่ไม่เติมให้นะเติมข้าวอย่างเดียวนะไม่พอแจกน้ำสมุนไพรฟรีอีกเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็น้ำแข็งที่นี่ก็ไม่ได้คิดตังค์
ครับ น้ำแข็งก็ไม่คิดเงิน
ใช่
ข้าวก็เติมฟรีโอ้นี่คุณผู้ชมแทบจะฟรีเกือบทุกอย่างแล้วนะเนี่ยนะฮะคิดแค่ค่าข้าวมันไก่40
ใช่
บาทเองทีเนี้ยถามนิดนึงให้เยอะ ฟรีนู่นนี่นั่นต้องอร่อยด้วยใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
แน่นอนเลยที่ร้านมีเมนูอะไรบ้าง
ที่ร้านมีเมนูหลักๆก็คือข้าวมันไก่ซูวีข้าวมันไก่ทอดแล้วก็เมนูแนะนำก็คือข้าวมันไก่ซูวีแช่เหล้าค่ะ
อ๋อมีข้าวมันไก่ซูวีแช่เหล้าด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วตัวข้าวล่ะคะข้าวนี่แบบว่ามีสูตรพิเศษอะไรไหม
ข้าวที่ร้านก็จะใช้เป็นข้าวหอมค่ะ
อ๋อข้าวหอม
อะฮะใช่
อ๋อเห็นมีร้านมีเมนูอื่นอย่างข้าวหน้าไก่อะไรด้วยใช่ไหมกะเพรามีด้วย
ใช่ค่ะก็มีเป็นเมนูเสริมพวกกะเพรา พวกไก่กรอบอะไรพวกนี้ก็ไม่เชิงตามสั่งทีเดียวอะฮะ
ตามสั่ง อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นไก่เนาะเห็นมีกะเพราไก่กรอบข้าวยำไก่กรอบข้าวหน้าไก่กะเพราไก่นุ่มอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไก่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วน้ำจิ้มล่ะ
น้ำจิ้มที่ร้านจะมี3สูตรก็คือทำเองหมดทุกสูตรเลยไม่ใช้น้ำจิ้มสำเร็จเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
แล้วก็น้ำจิ้มตัวที่เป็นน้ำจิ้มเด็กอะค่ะ
อืม
อะฮะจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำ
อ๋อ
จะทำเป็นน้ำจิ้มของสูตรของตัวเองก็คือคล้ายๆกับรสชาติจะออกคล้ายๆกับเป็ดปักกิ่ง
อ๋อเป็นน้ำจิ้มเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอีกสูตรหนึ่งคืออะไรครับมีน้ำจิ้มธรรมดา
น้ำจิ้มไก่ซูวีน้ำจิ้มไก่ทอดแล้วก็เป็นน้ำจิ้มเด็กค่ะ
อ๋อมีสามน้ำจิ้มเลย
ใช่ค่ะ
เด็กมากินร้านนี้ก็มีน้ำจิ้มต่างหากให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะข้าวก็หุงเองน้ำจิ้มก็ทำเองไก่ก็ซูวีแต่ว่าดูแล้วธุรกิจก็คือกำไรไม่มาก
ใช่ ใช่ค่ะกำไรไม่มากค่ะ
แต่ได้ช่วยเหลือคน
ด้วยค่ะ
นะคุณผู้ชมภาวะแบบนี้เนาะเศรษฐกิจแบบนี้ผมพยายามหาร้านที่มันมีเอกลักษณ์ราคาไม่แพงมาฝากคุณผู้ชมอย่างเนี้ยวันนี้แนะนำเลยชื่อร้านนี้คือร้านข้าวมันไก่ซูวีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะข้าวมันไก่ซูวีเติมจนอิ่มค่ะ
เปิดกี่โมงนะ
เปิด24ชั่วโมงเลยค่ะ
เปิด24 ชั่วโมงด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่แม่พระตัวจริง <laughs> วันนี้ขอบคุณน้องหมีมากเลยนะเดี๋ยวพี่ตี๋ว่าลองชิมหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมผมยังงงเลยว่าน้องหมี่เขาขายเอากำไรตรงไหนนะครับลองดูราคานะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่ากินข้าวมันไก่ซูวีโปะข้าวหรือว่าราดข้าวเนี่ย40 บาทแถมไม่พอข้าวอย่างเงี้ยไปเติมได้เลยเขาหุงไว้เป็นกระติกเลยแต่ถ้าเกิดจะสั่งมาเป็นกับเนี่ยคุณผู้ชมทั้งโต๊ะเนี่ยนะ มีจานไก่แช่เหล้าจานเดียวที่ราคา100นอกนั้น60 60 60ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วข้าวเปล่าก็10 บาทเรามาชิมนี่ก่อนไก่ซูวีเขานี่คุณผู้ชมนี่ฮะนี่คือไก่ที่ซูวีนะฮะ ขออนุญาตเลย วางไว้ตรงนี้ อันดับแรกเนี่ย ข้าวเขาที่เติมไม่อั้นนะผมขอชิมข้าวเขาก่อนนะว่าเป็นไง นี่ข้าวเขา เอาจริงนะคุณผู้ชมพูดกันตรงๆว่าดีกว่าร้านข้าวมันไก่บางร้านอีกนี่ลองกับน้ำจิ้มมั่ง เอาน้ำจิ้มเด็กก่อน อยากลองน้ำจิ้มเด็กมากเลย เขาบอกว่าไม่ใช้ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานด้วยเหรอ ไหนลองชิมดิ เหมือนน้ำราดข้าวหน้าเป็ดจริงๆด้วย ขอลองอกเขาหน่อย เขาบอกอกไก่ร้านเนี้ย จะไม่แห้ง นี่ต้องใส่น้ำจิ้มเขาซอสเด็กหน่อย โอ้ไก่ดีมากเลยชุ่มฉ่ำมากตัวนี้ดีกว่า ไก่แช่เหล้า สีสันอารมณ์คล้ายไก่อบชานอ้อยเลย นุ่มไก่ข้อดีไก่ร้านเขานุ่มอ่ะผมชอบมากเลยมีตัวนี้ด้วยอ่ะ ไก่ต้มบ๊วยอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็เค็มๆรสบ๊วยหน่อย ต้มแซ่บไก่ ลองหน่อย ข้อดีคือถูกมากคุณผู้ชม ยำไก่แซ่บ ผมบอกเลยคุณมากินเลย ข้าวไม่พอไปเติมได้เลยนะฮะ เติมได้เลย โอ้ตัวนี้ก็ดีอร่อย อิ่มจุกอะผมว่ามาร้านนี้แล้วก็มาร้านนี้อย่าลืมเช็คอินให้เขาเขาจะแจกน้ำสมุนไพรฟรีด้วยนี่หยวน วันนี้เป็นน้ำหล่อฮังกล้วย หยวนนี่คุณผู้ชมแช่เย็นแล้วทานได้เลยนะของเขาหวานน้อย ร้านค้าชอบก็ไปซื้อได้ไม่ต้องไปต้มให้เมื่อยตุ้มนะฮะ ดีมาก คุณผู้ชมครับชอบร้านนี้จังเลยนะครับอิ่มไม่อั้นเลยนะฮะเติมได้จนอิ่มเลยจำชื่อไว้นะครับข้าวมันไก่ซูวีเติมจนอิ่มนะครับร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ปากซอยคู้บอน27 เลยค่ะ ตรงสามแยกเลยค่ะ
เปิดเมื่อไหร่ครับ
เปิด 24 ชั่วโมงค่ะ
24 ชั่วโมงเลยคุณผู้ชมไม่ต้องถามว่าเปิดเวลาไหนมาได้เลยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา <laughs> วันนี้เรามีตุ๊กตาตีกวักนะครับสัญลักษณ์รายการนะครับว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองเดี๋ยวแปะไว้หน้าร้านไว้ให้นะครับนอกจากนั้นผมจะมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ลังด้วยนะครับส่วนท่านอื่นนะครับหรือร้านค้าชอบแล้วก็สามารถซื้อได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าสูตรประจำตระกูลครับ
ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ้ง ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์
มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ชมปกติจะเป็นสูตรประจำตระกูลนะครับแต่วันนี้ต้องเป็นสูตรประจำตัวเองหรือว่าเป็นเมนูอาหารนะครับที่เราอยู่บ้านแล้วก็มาทำกินกันได้วันนี้คุณผู้ชมมาช่วยผมลุ้นหน่อยเมนูเนี้ยผมไม่เคยทำเลย แล้วก็มีแต่ไอเดียแล้วก็คิดอยู่ปกติคุณผู้ชมเคยกินไข่ลูกเขยไหมทีนี้ผมก็บอกเอ๊ะทำไมมันมีแต่ไข่ลูกเขยอย่างนี้เราลองมาทำไข่สะใภ้กันดูบ้างไหม
ช่วงสูตรประจำตัวเอง
เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันแล้วกันอันดับแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนแล้วกันนะฮะส่วนผสมที่จะทำในวันนี้เหมือนไข่ลูกเขยเลยคุณผู้ชมผมจะมีไข่เป็ดน้ำมะขามปรุงรสไทยนะฮะ น้ำเปล่าแล้วก็มีหอมเจียวนะคุณผู้ชมพริกแห้งนะครับน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็พริกแดงผักชีไว้ตกแต่งแค่นี้ นี่เราก็ติดเตานะครับคุณผู้ชม จากนั้นก็ผมก็มีนี่เหมือนโรงแรมเลยที่ทอดไข่นี่มาลุ้นไปพร้อมกันนะ ผมก็จะวางไว้อย่างนี้คุณผู้ชมแล้วผมก็จะมาทำการทอดไข่จากนี้เราก็มาทำการตอกไข่ใส่ชามไว้ก่อนต้องตอกไม่ให้มันแตกด้วยอ่ะใส่ในนี้เลยแล้วกัน นี่เลยคุณผู้ชมใส่ในนี้เลยไม่ต้องใส่ชามแล้วเราก็ทอดใช้ไข่เป็ดนะคุณผู้ชมใช้ไข่เป็ดนี่พอได้ประมาณนี้ปุ๊บผมก็จะเอาน้ำมันเนี่ยปิดตรงหน้าไข่ให้มันเป็นยางมะตูมเล็กๆนี่แค่นี้พอแค่นี้พอเลยนะฮะ ผมจะหยิบเขาพักไว้ก่อนนะคุณผู้ชม พักไว้ก่อนแบบนี้ ปึ๊บ ทีนี้จะทอดอีกใบแบบไม่มีพิมพ์แล้วกันลองดูว่าอันไหนจะสวยกว่ากันโอ้ยร้อน ร้อนจังเลยโอ้ยร้อนร้อนร้อน ไปแล้วครับ นี่ครับเราก็ทอดให้เขากรอบเลยคุณผู้ชม เอาให้เขากรอบเลย พอแล้วคุณผู้ชมเอาแค่นี้พอผมได้ไข่ที่ผมต้องการแล้วนะเราได้ไข่2ใบตามที่เราต้องการแล้วนะฮะ คราวนี้เราก็จะมาทำน้ำซอสกันโดยที่เราก็ติดเตาอีกครั้งหนึ่ง นำน้ำตาลปี๊บครับลงไปเลย นะฮะน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆทำให้เขาละลายนะครับโดยใส่น้ำต้มสุกนิดนึงแล้วกันนิดนึงไม่ต้องเยอะมาก เบื่อไข่ลูกเขยฮะก็เลยลองทำไข่แบบนี้ดู มันน่าจะอร่อยนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าไข่สะใภ้ นี่ทำให้เขาละลายหน่อยให้เขาละลายก่อน น้ำปลาคุณผู้ชมน้ำปลา ใส่ไปผมก็ได้ซอสเหมือนไข่ลูกเขยแล้ว คราวนี้ก็เติมความเปรี้ยวนะครับด้วยน้ำมะขามตาปรุงรสไทยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองด้วยเพราะว่าใช้สะดวกง่ายนิดเดียวใส่ลงไปเลยครับ ลุ้นไปพร้อมกันนะฮะ ผมก็เคยทำครั้งแรกเนี่ย ไข่สะใภ้เซอร์ไพรส์มากเลยเติมความหอมด้วยพริกแห้งนิดนึง ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมคราวนี้แหละ เนี่ยภาพที่ผมคิดไว้คือเอาจานแบบนี้แล้วก็นำไข่คุณผู้ชมนำไข่ที่มีอยู่สมมติผมนำไข่ ที่เป็นแม่พิมพ์แล้วกันเนาะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมมีสูตรดีๆนะอย่าเก็บเอาไว้นะครับส่งเข้ามาในรายการของเราทางแฟนเพจ Facebook รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับและถ้าเกิดมีเมนูดีๆแล้วผมไปถ่ายทำถึงบ้านเนี่ยเราจะมีเงินนะครับช่วยค่าวัตถุดิบให้ 2,000 บาทจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้1ชุดนะครับมีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับมอบให้อีก1ชุดด้วยแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากไมโฮมอีก1เครื่องด้วยนะครับชิมกันเลยดีกว่าก็ลองไปทำกันกินดูได้นะครับจะเป็นไข่ไก่ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้ไข่เป็ดแต่ผมรู้สึกว่าไข่แดงของไข่เป็ดเนี่ยมันนัวดีมันนัวดีนะนี่ทานเข้ากับนี่หอมเจียวโอ้โหเป็นไงล่ะนี่ โอ้โหไข่สะใภ้หรือไข่เซอร์ไพรส์นั่นเอง มันดูเหมือนจะไม่เป็นของคาวนะถ้าเกิดว่าเบื่อไข่ลูกเขย เปลี่ยนมาเป็นไข่สะใภ้ก็ได้นี่รับรองไม่ผิดหวัง
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ
ซอสมะขามเปียกตราปรุงรสไทยสะดวกสะอาดให้รสชาติมะขามแบบลงตัว บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas
มาถึงช่วงที่3รายการนะคุณผู้ชมช่วงนี้เรายังไปไหนไม่ได้เราก็จะมีร้านดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะวันนี้เรามีทั้งทริปทัวร์นะครับที่ไม่ได้ออกอากาศมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ร้านนี้น่าสนใจมากนี่เจ้าของร้านน้องไกด์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องไกด์เปิดร้านนี้มากี่ปีแล้ว
มา2 ปีแล้วครับผม
2 ปีทำแต่อายุเท่าไหร่นะ
22ครับ
22คุณตอนนี้อายุเท่าไหร่
25ครับ
สุดยอดเลยทำธุรกิจอายุ22นะฮะร้านนี้ชื่อว่า
ครับผม ชาบูครับครับผม
ผมอยากแนะนำมากคุณผู้ชมร้านนี้ตอนนี้นะถ้าเกิดคุณมานั่งทานนะหัวละแค่
199 บาทครับ
199 บาทถ้าเกิดจะกินเครื่องดื่มแบบไม่อั้น
39 บาทเท่านั้นครับผม
เพิ่มอีก39 บาทเบ็ดเสร็จพี่ต้องจ่ายเท่าไหร่
238 บาทครับผม
238 บาทอาหารสั่งได้ทั้งหมดที่เห็นบนโต๊ะนี้
ครับ ได้ทั้งหมดเลยครับผม
จับเวลาไหม
ไม่จำกัดเวลาครับ
ไม่จับเวลาด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ย238 บาทคุณผู้ชมร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่ลาซานครับผมก่อนถึงซอยลาซาน35ครับผม
เปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่11 โมงครับถึง5 ทุ่มครับแต่ว่าช่วงนี้อยู่แค่3 ทุ่มครับผม
คุณผู้ชมแล้ววันนี้มีน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตมาด้วยสบายเลยกินกับชาบูนี่สุดยอดอ้าวผมมีเจ้าของร้านชุดหนึ่งด้วย
ครับผม
นี่นะฮะ1ชุดเลยหัม้อเอาไว้ใช้ถ้าติดใจก็ไปซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์บิ๊กซีมีขายนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูทริปทัวร์นะครับคุณผู้ชมทัวร์ลงพุงที่เซี่ยงไฮ้นะครับต่อเนื่องกันจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับคุณผู้ชมรับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับสนุกสนานเราทำทัวร์มาคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศแล้วหมดโควิดเมื่อไหร่เรามาเจอกันกับทัวร์ลงพุงต่างประเทศกันอีกนะครับ
คร บ ได้เลยครับ
ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ชาชาชา อาชาโอ้ยอย่าจับนะเดี๋ยวชาชัก
ทัวร์ลงพุงเซี่ยงไฮ้ EP 2 ตอนจบ เริ่มต้นครับเราพามาที่ร้านชาครับมาจีนต้องกินชาแล้วจากนั้นค่อยไปหาของอร่อยกินมื้อใหญ่กันต่อนะครับ
ตอนนี้มาร้านหังปังไช่นะครับร้านนี้นะครับเขาก็เอาเรื่องราวที่เป็นความดังของหางโจวเช่นใบชาเนี่ยมาทำเป็นอาหารแล้วมีตัวหนึ่งครับสุดยอดคือหมูตงพอเป็น3ชั้นตุ๋นเรียกหมูตงพออร่อยมากชามเดียวเนี่ยไม่พอ
มากับทัวร์เราครับคุณผู้ชมต้องอิ่มทุกมื้อนี่เลยครับของกินเพียบและก็ไม่มีการปล่อยให้หิวอิสระครับ
นี่ ขนมลูกบอลยักษ์ ลูกบอลยักษ์เนี่ยมันเหมือนโคมไฟมากเลยเนี่ยฮะเป็นขนมหวานกินของเดียวก็ไม่หมดอ่ะเดี๋ยวแบ่งกันกินดีกว่าชิมไหมพี่
เรามีโปรแกรมดิสนีย์แลนด์ด้วย
ถึงแล้วครับดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะครับนี่ด้านหลังผมนะฮะมีเครื่องเล่นเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น Tron Pirates of Caribbean นะครับโอ้โหหรือจะเป็นบัซไลท์เยียร์หรือจะเป็นรถไฟเหาะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมันใหญ่มาก เดินไม่ไหวคุณผู้ชมไปดูภาพเอาแล้วกันโอ้โหใหญ่จริง ด้านหลังผมนะครับ Pirate of the Caribbean เราจะไปตะลุยเล่นคนเดียว <laughs> พร้อมกับตากล้องไปตามมา
โอ้โห เนื้อที่กว้างใหญ่มากครับคุณผู้ชม และสนุกสนานกับ Pirate of Caribbean แล้ว ต้องอย่าลืมนะครับ อยู่จนได้ดูขบวนพาเหรดรับรองว่าสุดยอด ปิดท้ายกันด้วยมื้อใหญ่ครับ บุฟเฟ่อลังการแบบนานาชาติ ต้องบอกเลยที่จีนนี่ก็ไม่ผิดหวังนะครับ
เลือกไม่ถูกกันนะมีเยอะด้วย พิซซ่ากุ้งทอดโอ้ยสารพัดนะฮะบุฟเฟ่ที่จีนก็ไม่ธรรมดานะลองมาดูไหม ร่วมสนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจ ทัวร์ลงพุงกับตี๋อ้วนชวนหิว ทริปเซี่ยงไฮ้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชม ต้องขอขอบคุณลูกทัวร์นะครับ แฟนรายการรวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ให้โอกาสตี๋อ้วนชวนหิว ได้จัดทริปทัวร์กินดี อยู่ดี เที่ยวดีกับตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ก็เป็นภาพต่างๆ และความสุขต่างๆ กับสถานการณ์ที่ผ่านมา และนี่ก็คือภาพความสนุกความอิ่มหนำสำราญต่างๆนะครับกับทริปทัวร์ที่ผ่านมาที่ยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนมาก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเข้าสู่สถานการณ์และสภาวะปกติเมื่อไหร่ เราจะไปเที่ยวกันเหมือนเดิมอย่างแน่นอน กินดี เที่ยวดีต้องตี๋อ้วนชวนหิว ทัวร์ลงพุง